ยังอยู่ไหม ไม่ปลา <laughs> ปลาอยู่นี่ เหยื่ออยู่นี่ วันนี้ได้กินปลาช่อนโอ้ยหลุด เรียบร้อย อุ้ย โดนนะครับ กัดแล้ว โดน ปลาช่อนเฮ้ยไม่ใช่ กระสูบโอ้ย โอ้ย มายังไงไปยังไงล่ะครับหัวหน้า โอ้ตายแล้ว ดู กระสูบ กัดกบยางเต็มคำเลยครับ นี่ครับยางJackZo_mini สีฟ้านะครับ เข้าไปเต็มคำ แบบนี้รอดยากครับนึกว่าช่อนนะครับ นึกว่าช่อน กัด กระสูบครับ สุดยอดเลย โอ้มีแต่ลม เรียบร้อย วันนี้ได้กินปลาช่อนหลุด ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ครับ ช่อนแว้นนะครับ ไซส์โอเคเลย อีกหนึ่งตัวแล้วครับ ได้กับข้าวแล้ว โอเคครับตามกันต่อครับ กัดแล้วโอ้โหลอย กัดแล้วโอ้โหลอยนี่ นี่นะ <laughs> ยังอยู่ไหม ไม่ปลา โอ้โหปลาอยู่นี่ เหยื่ออยู่นี่ โอ้โหตัวแค่นี้ นี่ครับนะ เอาหลุดไปแล้วครับ ตัวเท่านิ้วโป้มือนิ้วโป้งนี่แหละครับ เดี๋ยวมานี่แป๊บนึง อันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งไปไหนยังไม่ไปไหนอีก ยังงงๆอยู่นะครับ นี่ครับ ปลาช่อนครับ งัดลอยเลยครับ ไอตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจที่ขยับนะครับ ขยับอย่างใหญ่ กัดขึ้นมาตัวเท่านิ้วโป้ง โอเคครับเดี๋ยวปล่อยมันไป โอ้ ตื้อตั้งนาน ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ได้ปลาแค่2ตัวนะครับนะตอนนี้นะครับผมว่าผมจะเผาปลาที่ได้เมื่อสักครู่นะครับก็จะมีปลากระสูบแล้วก็ปลาช่อนนะครับตัวหนึ่งก็เดี๋ยวจะเผานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวก่อกองไฟก่อนครับ วันนี้เนี่ยครับ อุปสรรคใหญ่เลยครับลม ลมแรงสุดๆครับ คือพอลมแรงแล้วปลามันก็ไม่กัดนะครับมันเคี่ยวด้วยแต่วันเนี้ย ครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อกองไฟครับ ผมไม่แน่ใจว่าลมแรงขนาดนี้ก่อตรงนี้เราจะไปติดตรงโน้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะพยายามควบคุมมันนะครับ ก็โอเคครับนะตอนนี้ผมก็ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ไฟมันเป็นถ่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปลาที่ได้นะครับมาย่างตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาเก็บออกก่อนนะครับสำหรับปลากระสูบ เพราะว่า ปลากระสูบนี้ก้างเขา จะค่อนข้างเยอะนะครับ ทำเป็น กำจัดก้างมันนะครับโดยการ เฉือนเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเฉือนเป็น ชิ้นๆแว่นๆหรืออย่างนี้เหรอครับ ผมเรียกไม่ถูก ก็ เป็น วิธีกำจัดก้างนะครับ สำหรับปลากระสูบ นี้ผมก็จะใช้เกลือ โรยนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวเค็มนะครับ ก็โอเคครับนะ ตอนนี้ปลาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมวางใส่ถังปลาเลยนะครับ วันนี้ มีปลาแล้วก็มี หอมแดงนะครับ มะเขือกับ แตงนะครับ นี่ขาดไม่ได้ครับปลาร้าครับ ผมห่อมาด้วยครับ นี่ครับปลาร้าครับ ห่อมาด้วย กะว่าวันนี้ จะได้ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับนี่เป็นข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ คำแรกนะครับ นี่เลยครับนะ ขอนั่งก่อนครับ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเรา ไปตกปลาต่อนะครับ หอมแดงครับ เนื้อปลาช่อน ก็วันนี้ลมนะครับ ปลาก็ไม่ค่อยกัดนะครับ ก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ กับบรรยากาศ กินข้าวนอกบ้านครับ เนื้อปลาช่อนครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ มี น้ำพริกปลาร้าด้วยครับ แต่มันไม่มีถ้วยใส่นะครับ นี่ครับเนื้อ ร้อนๆเลยครับ เนื้อปลาช่อน ขออภัยครับ หอมแดงสดๆนี่ครับ ปลากระสูบนะครับ รู้สึกว่าจะมีไข่นะครับ นี่ครับ มีไข่นะครับ กับน้ำพริกเข้ากัน ลมแรงครับวันนี้ เดี๋ยวว่าจะตกอีก สัก พักหนึ่งครับถ้าไม่ได้ก็จะกลับแล้วครับ ก็ ถือว่าได้แต้มแล้วครับวันนี้2แต้มแล้วครับ ก็โอเคครับนะตอนนี้ผมก็ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการดับไฟแล้วก็ ไปตกปลากันต่อนะครับ นั่งสักหน่อย กัดลูกปลากัดลูกปลา กัดลูกปลาครับ ตี นั่น กัดแล้วเรียบร้อย กัดแล้วเรียบร้อยบอกแล้วไง ปลาเอา ปลากระสูบ ปลากระสูบอีกแล้วครับ วันนี้โดนแต่กระสูบครับ โอ้ยตายแล้ว วันนี้โดนแต่ นี่ครับ โดนกระสูบไป2ตัวแล้วครับวันนี้ สุดยอดจริงๆครับ สูบอยู่ไหน อุ้ย โดนนะครับ โดน นี่ไง กระสูบครับ โอเค ได้เพิ่มอีก1แต้มครับ นะครับ สุดยอด ต้อง ตีกระสูบแล้วล่ะ ค่ำแล้วครับตอนนี้